จ๊ะ จ๊ะเอ๋ สิไปยื้องหยังเด้ อันนี้ สิไปยื้องหยังเด้ น้ำหมุนหาหยังลูกนะ บ่เอาเอ้ยลูก บ่เอา สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ ป้าลุง FC ทุกๆ ท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ป้าลุงเอ้ย พาเพิ่นอยู่ห้องพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนอีหลีโล ไปลูก หืม หืม ไส หาหยังน่ะ เจ้าหาหยังอะ หืม หืม ไสลูก ไส ไสลูก หาหยังน่ะ อีหล่าหาหยังอะนี่ อยากได้น้ำบ่ เอาแม่ ยื้อเอาดีๆ ลูก เอาน้ำบ่ เอาหยังล่ะ ฮะ หืม ไส ไสอะ หืม ไส ตะน้อยน้อย ตะน้อยน้อย น้อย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  อยากได้นี่บ่ อยากได้นี่บ่ อ่ะ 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 ไสลูก หืม หืม อย่าอมก็เด้อ วาสนา อากาศฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกไปเบิ่งเขาพ่อบุญกับนภากะคิงฮ้อนจวดๆ อากาศฮ้อนเนาะ โอ้ย บ่ ฮ้อนบ่ลูกบ่ เฮ้ย ไส หืม ยากดีรอพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ผู้ไข้โลด จักสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหยังก็ยาก บ่ เฮ้ย ไข้เบิดคู่คนพร้อม เฮ็ดหยังก็ยาก โอ้ย เฮ็ดไล่แต่เวลาเพิ่นนอนพี่น้องอะเนาะ แล่นออกไปเฮ็ดแล้วก็ย้านเพิ่นตกเตียงแน่ ออกไปต้มข้าวให้พ่อบุญกับน้าพา บัดอุ้มเพิ่นต้มน้ำฮ้อน เพิ่นไห้ ปะเพิ่นนอนแล้วแล่นออกไปต้มให้พ่อเพิ่นกับน้าพา ให้แม่ตู้มาเอาให้กะแม่ตู้ก็ไข้แหละ มีผู้มาเอาบัดนี้ ไผ หืม บ่ ว้าย อย่าอมแม่ลูกละ ไผสิอม หืม เฮ้อ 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 หืม อีหล่ากินข้าวบ่ กินบ่ข้าว ข้าวต้มนี่กินบ่ ฮะ หิวแล้วบ่ บ่ลูก มื้อแลงจักสิพากันเฮ็ดอิหยังได้ให้พวกเพิ่นกิน ยากลูกก็กินข้าวต้มอันเก่าหั้นแหละ ใช่ลูก หืม อีหล่าเบิ่งหยังอะ ฮะ ไผ หืม บัดเอ้ย เฮ็ดหยัง อุ้ย เฮ็ดหยังปากจูอะ วาสนา อยากกินน้ำบ่ลูก อยากกินบ่ มาแม่ให้กินมา มา เอามาพี้ แม่สิเปิดให้กินมา มา มา กินบ่ กินบ่น้ำ หืม เว้นก็ไห้ ไอ้ก็คืนไห้คืนพี่น้องเนาะ เพิ่นไห้ บ่แม่นเพิ่นไข้ เพิ่นไห้ จะเป็นจั่งฮิฮิตลอด ยังไอยังบ่ แต่ไข้นี่ขาดแล้ว ขาด 3 มื้อแล้ว ไอยังไออยู่ ใช่ บ่อมลูกหล่ะ บ่อม ทางปากนะฮะ มันทางปากยานะฮะ มาแม่สิเปิดให้มา มาแม่เปิดให้ เอามา เอามาพี้เนาะ มาแม่สิเปิดให้กินนี่ กินบ่ กินบ่ กินบ่น้ำ ฮะ ฮะ เหียจะมานอนเลย เอา กินดีๆ ว้าย เปียกมานอนแล้วเนี่ย เปียกมานอนแล้ว เอา อิ่มบ่ อิ่มอยู่บ่ ฮะ ใช่แล้ว น้อยๆ ละน้อยๆ น้อยๆ ละน้อยๆ น้อยๆ อยากนอนพี่น้อง กลางคืนลูกบ่นอนเนาะ กลางเว็นมันเบิ่งคนป่วยนำ กลางเว็นก็ได้ คนน้อยนี่ก็บ่อยู่นำไผ บ่ เฮ้ย แม่ตู้ก็บ่สำบายแล้ว บ่มีผู้มาติบัดนี้ นะว่ามามื้อเช้านี่พอได้อัน <coughs> เฮ็ดอันปิ้งหมูสู่แม่จ่อยกิน เพิ่นฮ้อนพี่น้องเนาะ สิอุ้มเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ตนเพิ่น ฮ้อนอะไรอะรอ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังน่ะ ว้าย ไผสิอมลูกละ บ่อมลูก บ่อม อมเฮ็ดหยัง ไผสิอม บ่ หืม หืม มาเลย อ่ะ ตบมือเด้อลูก ตบมือเด้อ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะเด้อ ตะหน่อยหน่อย หน่อยหน่อย หน่อยหน่อย อ่ะ ตบเด้อ ตบมือเด้อ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตะหน่อยหน่อย ตะหน่อยหน่อย เฮ็ดหน้าบูดแท้เด้ อุ้ย อุ้ย แม่นหยัง โอ้ แม่นหยังนะ มันบ่ได้แซ่บเด้นัว อุ้ย ไปสิอม อมเฮ็ดหยัง อมเฮ็ดอีหยังอันนั้น มันบ่ได้แซ่บเด้นัวนะ มันบ่ได้แซ่บเด้นัวอีหยังใด อันนี้ใด ไปไสน่ะ พอแล้วนะ กวดน้ำพูนอยู่ มันนอนนี่ พอแล้ว บ่ต้องเอาลงมาแล้ว มันหกแล้วนี่ นี่ข้างหลังลูก นี่ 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 มาเอาพี้โด นี่ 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 สองกวดเลย พอแล้ว หกมันนอนแล้วนี่ โอ้ หันหลังให้แม่จ่อยแล้ว หันหลังมาแล้วแม่ มาแล้ว อย่า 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 อ่ะ จ้ะ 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 ตกละ พี่น้องเนาะ พาเพิ่นไปล้างอึ อึแตกก็ ลิ้นจนอึแตก อย่าอมในลูก มันทางปากไอ้ โอ๊ย โอ๊ย เจ้าจะขัดใจข้อยแม่นะ แม่บ่ให้อมก็สิอมหมดเลยนี่นะ บ่อมเด้ บ่อมเด้ ดิ้นได้อยู่แต่ห้ามอมเด้อ อีหล่าห้ามอมเด้อ ยิงอยู่ ยิง ว้าย เฮ้ย คือบอกดื้อแท้นี่ แม่บอกว่าอย่าอม อย่าอม อี อย่าเนียน อย่าเนียน เย้ พี้เขาวัดอยู่ขี้แห่ พี้วัดไข้ฮะ อี ว้าย ให้สิอม ให้สิอม แม่แนวสิอม เฮ้ย นี่ ตีมือหน่อยกัน นี่ ตีมือหน่อยกันนะ นี่ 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 มือหน่อยนี่ มีแต่อยากอมแท้มือหน่อยนี่นะ อีหล่าห้ามอมเด้อ ดิ้นซื่อเด้อ ดิ้นซื่อเด้อลูกเด้อ หยุด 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 บ่ให้อม เดี๋ยวมันสิทางปาก เดี๋ยวสิอ้วกแตก ดื้อบ่ ดื้อบ่ คนน้อยดื้อบ่ คนน้อยมักดื้อบ่ ตะติงติง ตะติงติง อ่ะ ตบมือเด้อลูก ตบมือเด้อ โป๊แล้วเนี่ย โป๊แล้ว บ่ อย่าอมลูก ไห้แม่จ่อยบ่ เฮ็ดตูนลุกเลี้ยแท้ บ่ ไม่อม <laughs> บ่ แม่บอกว่าแนวใด แม่บอกว่าบ่ต้องอม เพิ่นสิลง เพิ่นสิลง สิตกเด้อเฮ้ย <laughs> ตกตุ้ยนะ ตกตุ้ยนะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งข้างหน้ามา ถ่ายแล้ว หลิ้นพัดลมมา หลิ้นพัดลมนี่ เอา นี่ เอาตัวนี้ บ่หลิ้นก็อย่าตัวนะ เอาไว้ตัวนี้ แม่นหวัดไข้ สั่งก็อม สั่งก็อม โอ้ย ลูกเอ้ย สั่งเอาเข้าปาก เป่าดู เป่าดู เฮ้ย บ่อมลูกละ เอ้ย ขี้ชบนี่ตูนแท้นี่ ตูนแท้นี่ นั่งก็แมบ ขี้ชบก็ตูน เวลาเฮ็ดปากจูก็อัดฮูจมูกเลย <laughs> อมอีกแล้ว แม่จ่อยบอกว่าแนวใด แม่จ่อยบอกว่าบ่ให้อม ผายลำนี่แม่ตู้เพิ่นผูกให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าบ่ให้เด็กน้อยไข้กลางคืน มา เอ้ย บ่ให้ไห้กลางคืนว่ะ เฮ้ย สิไห้กลางคืนว่ะ ว่ะ เฮ้ย คนบ่ขี้บาปแม่จ่อยนี่ บ่ให้แม่จ่อยนอนกลางคืนนี่นะ เฮ้ย กลางคืนนี่ไห้ตลอด พ่อบุญไข้บัดลูกมันไห้กลางคืน แม่จ่อยไข้บัดลูกซึม ว่ะ ว่ะ อีหล่าไห้หยัง ไห้บ่เห็นพ่อบุญบ่ หึ ต้องไห้เด้อ บ่แลงเด้อ นอนอยู่นอกเด้อ สิปะอมคักอมแน่แท้เดี๋ยวนี้ หึ <laughs> อ่ะ ตบมือ ตบมือ ตบมือให้แม่จ่อยเบิ่งเด้อ ตบมือแปะๆ เด้อ ตบมือให้เบิ่งนึกว่า ตบมือให้เบิ่งนึกว่า ตกเลยลูก ตกเลย ฮู้ฮะ ฮู้ฮะ ตกนะ เฮ็ดสิเฮ็ดกิ้งลงมา ตกเลยลูก ตกเจ็บนะ เฮ็ดหยังแข็งหน่อย โอ้ ก้อยตกแตกตกแตกอยู่ มักแท้ๆ แหละนางแบบ ได้ก้อยแข็งบ่ หึ บ่ แม่ย่านตก เพิ่นได้ก้อยแข็งเพิ่น ฮึบ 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 ตึม <laughs> ตะน้อยๆ เบิ่ง เอากวดน้ำมาก่อนเด้อ ลมทับนะ หายแล้ว หืม วาสนา วาสนาเอ้ย คนเฒ่าแล้ววะอันนี้ คนเฒ่าแล้ววะอันนี้ อุ้ย ปั่นหยังน่ะ พัดลมเป่าหยังน่ะ เปิดอยู่ เปิดหม่องใด นี่ นี่ เปิดบ่องนี่ เปิดดู อีหล่าเปิดเป็นบ่นี่ เปิดดู นี่ นี่ กดดู นี่ เฮ้ย ทำอยู่ห้องเนี่ย เพิ่นดิ้นอยู่ผู้เดียว เพิ่นก็เมาะๆ แมะๆ ถ้าว่าอยู่นอกเพิ่นบ่ดิ้น ป้าจ่อยใส่รถเข็นเพิ่นเมี้ยน แล้วก็ <laughs> ผูกเพิ่นเมี้ยน ใส่อันเป ก็ฮ้องกวากกวากอยู่แหละ เอ๊ะ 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 อยู่ มาละ ตกได้ ตกได้ บ่ไปได้ บ่ไปได้ บ่ไปได้ลูก ตก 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 ตกตุ้ยลงมานี่ โว้ย ตุ้ย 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 ตก ตุ้ย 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 ตก ตุ้ย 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 บ่ย่านว่าตก ตุ้ย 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 อ่ะ ตก ตุ้ย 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 เนี่ย <laughs> ดู ตาย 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 ปู ตาย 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 นี่คือเดียวเว้ย เจ้านี่กะ ตาย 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 ปู ตาย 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 ปู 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 ตาย บ่ไปแล้วลูก ไปแล้วตกนะ ตกแล้วลูก ตกแล้วฮะ มาให้แม่จ่อยมา เอ้ย เจ้าสิอมบ่ได้เด้อ อิหยังก็สิเอาเข้าแต่ปาก มากิบแม่จ่อยมา มาแม่จ่อยสิหนีบผมนี่มา มา มาแม่จ่อยสิหนีบให้มา บ่อม ช่างก็สิอมเจ้าฮะ เดี๋ยวมันสิคาคอเจ้าฮะ อุ้ย เฮ็ดหยังอะนะ ฮะ โอเค ซะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ป้าลุงเอ้ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารอรับชมคลิปน้องวาสนาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อเนาะ ที่เข้ามารับชมตลอดเนาะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ก่อนไปแล้วเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีป้าลุง เอาทูจ้าก่อนลูกหลาน ทูจ้า บุ้ย สิบ่ทูจ้าดอกพี่น้องเอ้ย แบบนี้เนาะ